สวัสดีค่ะ MilkyBunique ค่ะ วันนี้นะคะมิวก็มีสิ่งดีๆมาแนะนำให้กับเพื่อนๆชมกันอีกเช่นเคยนะคะมิวก็รู้สึกว่ามือของเราเนี่ยมีความสำคัญมากนะคะเราจะต้องล้างมือโดยเฉพาะตอนนี้ล้างมือบ่อยมากนะคะซึ่งเวลาเราล้างมือเนี่ยเราก็อยากจะได้กลิ่นหอมๆอยู่ที่มือเราใช่ไหมคะ วันนี้มิวก็เลยมาแนะนำเกี่ยวกับครีมล้างมือนะคะแต่ก่อนที่มิวจะไปรีวิวให้เพื่อนๆดูนะคะยังไงก็ฝาก กด subscribe นะคะกดติดตามสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะข้างบนติ๊ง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 นะคะไปที่ all หรือว่าทั้งหมดนะคะเวลามิวมีคลิปใหม่ๆเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้เห็นก่อนเลยว่าโอ้มิวมีคลิปใหม่แล้วอย่างนี้จะได้ติดตามกันนะคะถ้าคลิปนี้ดีก็ฝากกดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะทีนี้มาแนะนำกันดีกว่ามันก็จะมี3แบบด้วยกันนะคะแบบแรกเนี่ยอันนี้พอดีว่ามิวเนี่ยเป็นสาวกของลาเวนเดอร์นะคะก็จะแบบมีผลิตภัณฑ์ลาเวนเดอร์เยอะหน่อย ตัวนี้ก็จะเป็นอันนี้เป็นครีมล้างมือนะคะก็กลิ่นลาเวนเดอร์เหมือนกันแต่ว่า texture ตัวนี้ก็คือจะเป็นเหมือนกับว่าเป็น หอมมากนะคะก็ตัวนี้จะเป็นแบบว่าเหมือนกับอารมณ์เป็นครีมแบบใสๆนะคะ texture ตัวนี้ที่ล้างไปถ้าเกิดว่าเป็นผลิตภัณฑ์แบบประมาณนี้เป็นใสๆอย่างเงี้ยก็คือจะล้างและกลิ่นถามว่าติดไหมติดแต่ว่า จะออกค่อนข้างง่ายหน่อยนะคะเพราะว่าเป็นครีมที่ค่อนข้างไม่ได้มีความเป็น creamy มากก็จะล้างออกง่ายหน่อยความชุ่มชื้นก็จะยังคงอยู่ในมือพอสมควร มาดูอีกตัวหนึ่งกันสำหรับตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวที่แบบว่าเรียกว่าเป็น creamy เลยเป็น creamy นะคะ handsoap creamy ตัวนี้เนี่ยที่ซื้อมาเนี่ยเหตุผลหนึ่งก็คือล้างและกลิ่นติดแน่นอนของ BathandBody แต่ประเด็นคือ สำหรับตัวนี้เนี่ย ความชุ่มชื้นจะยังอยู่ค่อนข้างเยอะนะคะฉะนั้นพอเพื่อนๆใช้ไปเนี่ยเนื่องจากเขาเข้มข้นมากเห็นไหมคะ หอมมากอยู่แล้วไม่ต้องบอกเลย ดมกี่กลิ่นนะคะมิวก็เลือกลาเวนเดอร์ค่ะสาวกมากเลยนะคะนี่เนื้อเขาจะเป็นแบบนี้ก็จะเป็นแบบว่าจะเป็นครีมแล้วก็จะแบบ มีสีนิดนึงนะแวบๆแวบๆข้อดีของตัวนี้คืออาจจะล้างออกยากที่สักเล็กน้อยแต่ว่าเขาจะยังคงอยู่ moisture จะอยู่ตัวนี้ก็คือจะแบบว่า เพื่อนๆก็จะ มีความชุ่มชื้นมือไม่ค่อยแห้งมาก และอีกแบบหนึ่งนะคะก็จะเป็นตัวนี้ Morning Air ตัวนี้มิวก็ชอบ ตัวนี้จะเป็นกลิ่นแบบสดใสสดชื่นอะไรอย่างเงี้ย เป็นโฟมนะคะ ข้อดีของโฟมคือมันจะแบบว่านี่พอกดมาแล้วมันก็จะเป็นแบบว่าฟุบฟุบ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบ เป็นโฟม ออกมายังไงเป็นโฟมมันพองๆเนาะ แล้วเวลาล้างเพื่อนๆล้างก็จะแบบ ฟุ้งฟริ้งใช้กลิ่นค่ะ ก็ล้างตัวนี้ก็จะออกง่ายสุดนะคะ เพราะว่ามัน texture ที่เขาเป็นโฟม แต่ว่าตัวนี้มิวสำหรับมิวนะ มิวรู้สึกว่าเขาจะแบบค่อนข้างแห้ง มันจะแบบ ใช้แล้วมือมันจะแห้ง เมื่อเปรียบเทียบกับตัวนี้ซึ่งแบบเป็น creamy เนี่ย ตัวนี้จะคงอยู่ ก็แนะนำนะคะฝากเพื่อนๆ แล้วแต่นะคะว่าเราชอบ texture แบบไหน แต่ถ้าเกิดว่าช่วงที่แบบเราล้างมือเยอะๆอย่างเงี้ยต้องขยันล้างมือเนี่ยก็อาจจะสำหรับมิวก็เลือกเป็นตัวนี้ เพราะว่ามันจะเป็นแบบว่า มีคงความชุ่มชื้น แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่ชอบอะไรเหนอะหนะมากก็ตัวนี้ขนาดนี้กำลังดีกลางๆ แต่สำหรับตัวที่เป็นหัวปั๊มเนี่ยค่ะก็สำหรับวันว่างๆ ถ้าใช้แบบว่าใช้บ่อยๆ หรือว่าแบบต้องการล้างอะไรไม่เยอะอย่างเงี้ยก็ใช้เป็นตัวนี้ได้นะคะ ยังไงก็ฝากติดตามนะคะว่า ครั้งหน้า MilkyBunique จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวไหนทำอะไรยังไง หรือว่ามีกิจกรรมอะไรดีๆนะคะ ฝากติดตามกันด้วยเพราะมิวก็จะมีไลฟ์ด้วยนะคะ ส่วนของไลฟ์เนี่ยก็ฝากติดตามแล้วกันนะคะ ว่ามิวจะมาไลฟ์เรื่องอะไรนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ MilkyBunique สวัสดีค่ะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย